โรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกสิบ คน แยกเป็นระดับปฐมวัย สิบสอง คน และระดับประถมศึกษา สี่สิบแปด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น แปด คน ดังนี้ หนึ่ง นางนิพาเพ็งธรรม ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบึงแกชัยชนะบูรพา รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ สอง นางรัตนาพรนันทศรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สาม นางนริศราพรสมพอง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สี่ นางสาวนิชาภากลมเกลี้ยง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ห้า สิบเอกหญิงลภัลดากัลปดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ หก นางทัศวรรณผิวคำสิงห์ ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ เจ็ด นางชวีวรรณจันทพันธ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ และ แปด นายสมพรทัพไทยสงฆ์ ตำแหน่งนักการภารโรง การบริหารงานสี่ฝ่ายมีดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ส่งเสริมพัฒนาแหล่งเรียนรู้และใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จัดการศึกษาในรูปแบบ On Hand พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษา มีการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ สอง การบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ จัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงินของสถานศึกษา จัดทำเอกสารทางการเงิน งานพัสดุอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน มีการติดตามและรายงานการใช้งบประมาณ การใช้จ่ายเงินอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ สาม การบริหารงานบุคคล มีการจัดระบบบริหารงานบุคคล โดยจัดทำข้อมูลสารสนเทศของบุคลากร เพื่อใช้ในการวางแผนอัตรากำลัง มีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการส่งเสริม คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ ตามมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม และมีการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์การทำงาน สี่ การบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศพื้นฐาน ถูกต้อง สมบูรณ์ ทันสมัย มีประสิทธิภาพต่อการใช้งาน มีระบบงานสารบรรณที่มีคุณภาพ มีอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน มีการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไปยังผู้ปกครองและชุมชน ด้านนโยบายสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สอง การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี สาม การอ่านออกเขียนได้ สี่ ทักษะการคิด ห้า สเต็มศึกษา หก การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เจ็ด การยกระดับทักษะภาษาอังกฤษ แปด กระบวนการ พี แอล ซี เก้า ศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบาย และพระราชดำริ สิบ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ สิบเอ็ด โรงเรียนสุจริต และ สิบสอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านผลการดำเนินงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice ของสถานศึกษา ได้แก่กิจกรรม ออมวันละนิด สู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน เป็นการนำคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าว ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการประหยัด อดออม ฝึกระเบียบวินัยในการใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักการทำบัญชี รายรับ รายจ่าย มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองในการทำบัญชีการเงิน และที่สำคัญนำไปสู่การทำงานร่วมกันเป็นทีม เกิดความรักความสามัคคีต่อกัน